เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่า เห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
โอเค
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
กูพุ่งเลยเด็กกูพุ่ง
ใจเย็นชอบแบบลิเก
เออไปเติ้ล
อะไรแต่เขาชอบกิดดานะ
โอ้ย พี่ต้นช่วยห้ามหน่อยดิ
โอเค
เอาละหันมา
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่า เห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ใจเย็น
กูพุ่งเลยเด็กกูพุ่ง
ใจเย็นชอบแบบลิเก
เออไปเติ้ล
อะไรแต่เขาชอบกิดดานะ
โอ้ย พี่ต้นช่วยห้ามหน่อยดิ
โอเค
เอาละหันมา
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่า เห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ใจเย็น
กูพุ่งเลยเด็กกูพุ่ง
ใจเย็นชอบแบบลิเก
เออไปเติ้ล
อะไรแต่เขาชอบกิดดานะ
โอ้ย พี่ต้นช่วยห้ามหน่อยดิ
โอเค
เอาละหันมา
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่า เห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โห
ใจเย็น
กูพุ่งเลยเด็กกูพุ่ง
ใจเย็นชอบแบบลิเก
เออไปเติ้ล
อะไรแต่เขาชอบกิดดานะ
โอ้ย พี่ต้นช่วยห้ามหน่อยดิ
โอเค
เอาละหันมา
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่า เห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเดี๋ยว
โอเค
โอ้โห
ใจเย็น
กูพุ่งเลยเด็กกูพุ่ง
ใจเย็นชอบแบบลิเก
เออไปเติ้ล
อะไรแต่เขาชอบกิดดานะ
โอ้ย พี่ต้นช่วยห้ามหน่อยดิ
โอเค
เอาละหันมา
เรียบร้อย
ไม่เป็นไร
กูรู้กูสบตากันกูรู้แล้วว่า เห็นไหมน้อง เออโอเค งั้นเดี๋ยวกูคุยให้
ใครจะไปรู้เขาอาจจะไม่ชอบกูอาจจะชอบกิดดาก็ได้
น้อง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
โอเค
โอ้โห
ใจเย็น
กูพุ่งเลยเด็กกูพุ่ง
ใจเย็นชอบปลื้มแบบลิเก
เออไปเติ้ล
อะไรแต่เขาชอบกิดดานะ
โอ้ย พี่เติ้ลช่วยห้ามหน่อยดิ
เอาละหันมา